หนึ่งข้อผิดพลาดนะคะ ที่ทำให้คุณลดน้ำหนักไม่สำเร็จนะคะ ก็คือการที่คุณรู้สึกเครียดหรือกดดันในการลดน้ำหนัก เช่น ฉันตื่นเช้าขึ้นมาโอ๊ยจะต้อง ไอ เอฟ อีกแล้วว้ายไม่ได้กินอาหารที่ชอบเลยว่าอดกินเค้กเบเกอรี่แบบนี้นะคะ อารมณ์แบบนี้มันทำให้เรารู้สึกเครียด รู้สึกกดดันกับตัวเองนะคะ วิธีการแก้ไขก็คือค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในช่วงของการลดน้ำหนักนะคะ ให้คุณมองหาข้อดีของการลดน้ำหนักนะคะ มองหาความสนุกสนานที่อยู่ในการลดน้ำหนัก ลองปรับเปลี่ยนอารมณ์ปรับเปลี่ยนความรู้สึกใหม่สิคะว่าคุยวันนี้ดีจังเลย วันนี้ได้ ไอ เอฟ นะคะ อุ๊ยสุดยอดเลยวันนี้นะ ได้เว้นระยะการกิน เฮ้ยวันนี้สุดยอดเลย ได้ใช้ไขมันเก่า โหวันนี้สุดยอดเลยนะคะ ได้ลดรอบเอว วันนี้สุดยอดเลย ได้ออกกำลังกาย โอ้โห วันนี้สุดยอดเลย ได้กินอาหารสุขภาพนะคะ ปรับเปลี่ยนอารมณ์ ปรับเปลี่ยนความรู้สึกแบบนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีความสุข แล้วก็มีความสนุกในการลดน้ำหนักมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเราเนี่ยมีความรู้สึกเครียด รู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ รู้สึกว่ามันเป็นความกดดัน ฉันไม่อยากทำ คุณจะอยู่กับสิ่งนั้นได้ไม่นาน แล้วการลดน้ำหนักของคุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จ น้ำหนักก็จะไม่ลง จะมีแต่ความเครียดนะคะ ดังนั้นถ้าวันนี้ใครอยากลดน้ำหนักให้สำเร็จนะคะ ให้คุณปรับเปลี่ยนอารมณ์ ปรับเปลี่ยนโหมดตัวเอง ปรับเปลี่ยนความรู้สึก ให้มันมีความรู้สึกสนุกสนาน มองหาข้อดีให้เจอ มองหาความสนุกให้ได้ แล้วเก็บแต้มสะสมความสำเร็จไปทุกๆก้าวนะคะ แล้วคุณก็จะถึงเป้าหมายได้โดยไม่ยาก เพราะมนุษย์เรานะคะ เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ที่อยู่บนเส้นทางในการลดน้ำหนักประสบความสำเร็จและมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ คุณครูมีฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบาย